การทำแท้ง ในอายุครรภ์หนึ่งเดือน ในทางวิทยาศาสตร์ถือว่าไม่ฆ่าชีวิต ในทางธรรมถือว่าฆ่าชีวิต จะทำความเข้าใจอย่างไรไม่ให้ขัดแย้งกันในทางวิทยาศาสตร์และทางธรรม นิมนต์ครับ
ในทางธรรมเนี่ย ถือว่าระบบชีวิตเนี่ย มันมีมันมี แกปอยู่นิดหนึ่งนะ ระหว่างที่ <coughs> สัตว์ในครรภ์เริ่มก่อกำเนิด คือเอาตั้งแต่แรกก่อนผู้เจ้าอธิบายไว้ว่าการเกิดของสัตว์ในครรภ์เนี่ยมีสาม ต้องมีสามองค์ประกอบหนึ่งมารดาบิดาอยู่ร่วมกันสองมารดามีฤดูสามคันธพะต้องเข้าไปตั้งเฉพาะตัวคันธพะเนี่ยจะหมายถึงวิญญาณนะที่เข้าไปตั้งเฉพาะในครรภ์ของสัตว์ และจะมีอีกพระสูตรหนึ่งที่พระเจ้าอธิบายกับพระอานนท์บอกอานนท์ ถ้าวิญญาณไม่ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้วนามรูปจักปรุงตัวหรือไม่ได้หรือไม่พระอานนท์บอกว่าไม่ได้พระเจ้าบอกถูกต้อง นี่ step ที่หนึ่งนะ ลำดับที่สองเนี่ยพระเจ้าบอกว่าถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้วจักแตกสลายลงแล้วไซนามรูปจักปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้ถูกต้อง ลำดับที่สามนะพระเจ้าบอกว่า ถ้าสัตว์ในครรภ์เนี่ยปรากฏเป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้ว และวิญญาณที่ก้าวลงเนี่ยแตกสลายนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระอานนท์บอกไม่ได้ นะ เพราะนั้นนั่นคือ ระหว่างที่ก่อกำเนิดจากสัตว์ในครรภ์จนกระทั่งสัตว์ในครรภ์นั้นเป็นเด็กชายเด็กหญิงเนี่ย ระหว่างเนี่ยแกปเนี่ยนิดนึงเนี่ยซึ่งพระเจ้าไม่ได้กำหนดวันเวลานะว่ากี่วันหรือกี่เดือนนะตัวเนี้ยวิญญาณเข้าออกเข้าออกได้ เพราะฉะนั้นระหว่างเนี้ย <coughs> ยังไม่น่าจัดว่าเป็นชีวิตหรือก้ำกึ่ง นะ ถ้าเข้าแล้วไม่ออกอยู่ไปตลอดก็ถือว่าเป็นชีวิตแล้ว นั้นระบบชีวิตก็คือต้องมีองค์ประกอบครบ คือมีวิญญาณแล้วก็มีนามรูปครบ นะก็ถือว่าเป็นชีวิตแล้ว ระหว่างช่วงนี้ นะควรจะถูกเรียกว่าสัมภเวสีนะคือสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด สัมภเวสีไม่ใช่อย่างที่เราคิดว่าเออเห็นวิญญาณล่องลอยอะไรอย่างนี้นะอันนั้นเขาได้อัตภาพแล้ว มีขันธ์ห้าครบแล้วมีความโลภโกรธหลงมีอายุไขแล้ว นะ แต่สัมภเวสีคือสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด ซึ่งวัชชาเคยถามผู้เจ้าว่าหลังจากกายนี้แตกทำลายและสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่ผู้เจ้าบอกตัณหาความอยากของเราเอง นั้นถ้าเราไปเกิดเป็นเดรัจฉานโทษใครไม่ได้เราอยากไปเกิดเองนะเราไปเป็นเทวดาก็เราเอง ความอยากของเรามันไปตามอะไร ตามอาการจิตที่เราคุ้นเคย เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าอกุศลเกิดมาเนี่ยระหว่างชีวิตเนี่ยต้องรีบทิ้งให้ไวที่สุดเลยไม่งั้นเราจะเกิดอนุสัยความเคยชิน แล้วเมื่อจะตายจิตจะไปเกาะกับอกุศลไปเกาะตามความเคยชินมันจะไปตามความอยากที่เราเคยชิน นะ นั้นถ้าเราเสพคบอกุศลมากนะ อาการของจิตที่จะคล้อยไปอกุศลมันก็จะมีมากนะค่าป๊อปมาค่าป๊อปนะมันจะไปตรงโน้นมากนะเพราะนั้นต้องทิ้งอกุศลให้ไวที่สุดเข้าใจไหม พระศาสดาเปรียบเหมือน บุรุษผู้มีเสื้อผ้าอันไฟลุกโพลงแล้วหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ เธอต้องรีบทำอะไรรีบดับถูกต้องไหมเหมือนกันอกุศลเกิดขึ้นต้องนึกถึงนะต้องรีบดับทันทีเหมือนไฟไหม้ลุกเสื้อผ้าเราต้องรีบดับทันที นะ นี่เป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราเสพคบมากจะเกิดอนุสัยคือเคยชิน นะและจิตจะคล้อยไปตามนั้นเข้าใจไหมเป็นอย่างนี้ เพราะนั้น ตรงนี้เป็นชีวิตแล้วหรือยังก็ เป็นทั้งได้และไม่ได้อยู่ที่ว่าวิญญาณเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยแล้วหรือยัง นะถ้าเข้าตั้งอาศัยแล้วก็คือเป็นระบบชีวิตแล้วนะ
การทำหมันสัตว์เป็นบาปหรือไม่ ในเมื่อสัตว์ไม่ได้เต็มใจให้เราทำมันก็แง่นะฮะ
เนาะ
ถือเป็นการจำกัดการมาเกิดของอีกชีวิตหรือไม่อันนี้ก็ไม่น่าถามแต่นิมนต์พระอาจารย์ครับ
นะมันก็คงมีส่วนเพราะว่าก็มันอยู่ดีๆอะเนาะไปเบียดเบียนมันเนาะอ่า ก็ มีส่วนในเรื่องของการเบียดเบียนสัตว์นะก็คือ ผลกระทบก็คือจะมีโรคภัยไข้เจ็บมากนะ
ถ้าอาจารย์บอกให้ฆ่าสัตว์ใช้ในการทดลอง ใครจะบาปมากกว่ากัน
อ๋อ
ระหว่างอาจารย์ที่บอกให้เราฆ่าสัตว์หรือนักศึกษาที่ฆ่าสัตว์ตามที่อาจารย์บอกมา
อ๋อ
นิมนต์ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์ก็ต้องคงต้องใช้กัปปิยะโวหารมั้ง นะอ่า บอกว่าเอาหัวใจมาดูซิ ก็เอาหัวใจมาดูไม่ได้บอกให้ฆ่านี่นะถึงจะทำยังไงนะต้องผ่าออกนะ นักศึกษาต้องผ่าเองละมั้งนะ ก็ ทั้งใช้ให้ฆ่าแล้วก็ฆ่าเนี่ยก็ มีผลทั้งคู่เหมือนกันนะ เหมือนกับเราไป ไปกินอาหาร นะ ถ้าเราไปกินอาหารที่เขาฆ่าไว้แล้วเนี่ย พระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนะ การกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ห้าม นะพระเจ้าเคยถูกโจทย์ว่าฉันเนื้อที่เขาฆ่าถวายเฉพาะเจาะจงเนี่ย นะ บาป ซึ่งพระเจ้าบอกว่าพระองค์ไม่ได้ชี้ว่าสัตว์ชื่อนี้จงมาตาย นะ แล้วก็เลย บัญญัติเรื่องของการฉันเนื้อปลาและเนื้อว่าถ้าเธอไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่ได้รังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราเนี่ยทานได้ตามปกติ แต่บอกถ้าภิกษุเห็นได้ยินหรือรังเกียจว่าเขาฆ่าเพื่อเราเนี่ยถ้าไปฉันปรับอาบัติทุกกฎ นะไม่ควรฉัน เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเราไปซีฟู้ดไปชี้เนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้กำลังว่ายเนี่ยนะอ่าอันนี้เข้าข่าย นะอ่า เพราะฉะนั้น คนสั่งก็คงจะมีส่วนด้วยนะส่วนหนึ่งนะคนทำก็มีส่วนด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะนั้นทางออกก็คือนะไปทำอย่างอย่างที่บอกนะจับฉวยความดีอย่างอื่นมาทำนะแล้วถ้ามีโอกาสเลิกเราก็ค่อยเลิกนะอืม
ครับคำถามจากนักศึกษาสัตวแพทย์อีกอันหนึ่งนะครับ การที่ผมเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ เป็นร้อยเป็นพันตัว เวลาตายไปจะมีผลอย่างไรกับผมบ้างครับเมื่อเขานำสัตว์เหล่านั้นเข้าโรงฆ่าสัตว์ ครับ
อืม อันนี้เป็น เป็นอาชีพที่ผู้เจ้าห้ามไม่ให้ทำเหมือนกันนะ อ่า สัมมาชีวะคือการเลี้ยงชีวิตที่ไม่เบียดเบียน นะอาชีพที่ไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยคือการค้าน้ำเมาค้ายาพิษค้าเครื่องประหารค้าสัตว์มาเป็นอาหารค้ามนุษย์นะ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตแล้วก็ทำให้ชีวิตล้มตายก็ถ้าหลีกได้ก็หลีกนะ ถ้าหลีกยังไม่ได้ก็ ตั้งสมาธิไปทำศีลข้ออื่นให้ดีแล้วโยมตั้งจิตอธิษฐานขอให้ <coughs> ให้ได้มีอาชีพอื่นทดแทนอาชีพนี้เดี๋ยวมันจะมีเหตุปัจจัยให้อาชีพเราสามารถเปลี่ยนไปได้เองนะนั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐานเรื่อยๆนะ